สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับเพลงที่เราใช้เล่นเป็นประจำนะครับ เราควรจะทำเป็นรายการเพลงไว้นะครับหรือว่า ทำเป็น Playlist ไว้นะครับแล้วก็ จัดการเพลงต่างๆนะครับให้พร้อมเล่นนะครับ พอถึงหน้างานแล้วมันจะเรียกมาใช้ได้ทันทีนะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเพลงที่เรา ใช้บ่อยๆนะครับ เป็นเพลงที่ใช้เต้นใช้ โจ๊ะนะครับ ผมเลือกตัวอย่างมา ห้าหก เพลงนะครับ เพลงพวกนี้สามารถที่จะเอามาต่อเล่นเป็นเมดเล่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมา จัดการเรื่องความเร็วนะครับเรื่อง จะตัดเกริ่นห้องไหนไปห้องไหนนะครับ ให้มันเริ่มต้นที่ห้องไหนได้นะครับ โดย เลือกเพลงเข้ามาในรายการแล้วกด F สี่ ครับ สมมุติว่าเราจะจัดการที่เพลงที่หนึ่งนะครับก็กด F สี่ นะครับ นะฮะ ก็จะมีให้เราจัดการนะครับ ว่า จะให้เริ่มจังหวะไหนนะครับ กด F สี่ ซ้ำนะครับ ศูนย์ก็คือชาชาชาหนึ่งนะครับก็ไล่มาตามนี้ได้นะครับแล้วแต่แนวเพลงนะครับ ผมก็ ส่งแบบช้าๆเลยจังหวะเริ่มนะครับ รูปแบบ จะ เอาจากรูปแบบของจังหวะเดิม หรือให้มันส่งแบบออโต้ได้เลยกดที่ spacebar เพื่อเลื่อนนะครับ ความเร็วระบุได้นะครับ ความเร็วต้นฉบับหรือความเร็ว ที่เพิ่มเข้าไปได้นะครับอันนี้เป็นการ fix ความเร็วไว้เลยนะ ส่วนห้องเริ่มนะครับอันนี้คือห้องเริ่มจะให้เริ่มที่ห้องที่เท่าไหร่นะครับ เพลงนี้มันมีเกริ่นที่ยาวนะครับ ผมก็ให้เริ่มที่ห้องสามสิบหกนะครับอันนี้คือ เราสามารถจัดการก่อนได้ในแต่ละเพลงนะเป็นการจัดการแบบละเอียดนะครับ เพลงถัดมานะครับ นะครับ ก็เป็นการ จัดการในความเร็วนะครับ และก็ให้มันเริ่มอัตโนมัตินะครับ อันนี้เราจัดไปแล้วก็ต้องฟังไปด้วยนะครับ ว่าว่ามันเข้าได้ดีไหมนะครับ อ่ะสมมติว่าผมลองจัดไปแล้ว ตามความเร็วที่ผมกะกะเอานะครับ เอากะให้พอดีนะครับ ส่วนหน้างานแล้วแต่อีกทีหนึ่ง สมมติลองเล่นดูนะครับ เบาๆก่อน ป้ายเพลงที่หนึ่งครับโจ้ อันนี้หน้างานจริงๆอาจจะเร็วกว่านี้ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสม ถ้าสังเกตที่มุมจอด้านบนแสดงว่าจะเห็นว่ามันเป็น สีฟ้าสีน้ำเงินนะก็คือผมกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ แล้วใส่ความเร็วสูงเพื่อเล่นผสมกันได้นะครับ แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆโปรแกรมจะยึดจาก ที่เราตั้งเมนู F ความเร็วตรงนี้จะยึดจากความเร็วตรงนี้นะครับ เป็นหลักครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่อ่าเราจะต้องมาเตรียมนะทำการบ้านถ้ามีเวลานะครับ ก็ บางทีหน้างานจริงๆมันนึกไม่ออกนะครับเพลงที่ใช้ประจำนะก็คีย์คีย์คีย์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันสามารถที่จะเล่นผสมกันระหว่าง นะครับ ผมก็กดเล่นผสมกันเลยระหว่าง Easy Medley ครับ กดศูนย์ไว้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะมาจัดการในคิวเพลงแล้วกด เอฟ สี่ เพื่อเข้ามาจัดการโดยละเอียดนะครับนะฮะ หลักๆก็คือ fix ความเร็วที่ต้องการไว้มันมันจะ แน่นอนชัวร์กว่านะครับนะแต่ละเพลงนะมันจะ คีย์เข้าไปได้แต่ละเพลงนะครับ จัดการได้แต่ละเพลงเลยนะครับ ว่าเพลงไหนเหมาะสมที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เร็วไปก็มันก็ฟังดูไม่ดีครับ เอาเร็วพอประมาณนะครับ เป็นการจัดการได้ที่ เอฟ สี่ ครับ อันนี้คือจัดการเมนวลนะครับโดยละเอียด เสร็จแล้วเล่นผสมกันได้นะครับ นะครับ หลักๆก็เป็นความเร็วที่จะต้องฟิกนะครับ ช้าเร็วสลับกันได้แล้วแต่ครับ ครับเวลาจะเล่นจริงๆสามารถที่จะสลับคิวเพลงไปมาได้นะครับ หรือว่าล็อกคิวเพลงไว้ได้แบบนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ ครับเมื่อจัดการได้แล้วอย่าลืมเซฟนะครับหรือบันทึกรายการเพลงไว้นะครับ นี่ฮะ บันทึกไว้เราจะได้เรียกมาใช้ คราวหน้านะครับ พิมพ์ไว้เลยบันทึกไว้เลยนะครับ เมื่อเซฟปั๊บนะครับ วันหน้าเปิดมาก็หรือว่าช่วงที่เราเล่นอยู่นะครับพอจะถึงเพลงโจ้ก็เรียกรายการเพลงขึ้นมานะครับ นี่ผมก็ทำไว้เยอะแยะเลยนะทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บ เนี่ยรายการเพลงมาแล้วเล่นได้เลยนะครับ ปั๊บได้เลยนะฮะ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัด บันทึกรายการเพลงแล้วก็เรียกรายการเพลงขึ้นมาใช้งานนะครับแล้วก็การจัดการเพลงในคิวนะครับสำหรับ การใช้งาน เอ็กตรีม karaoke นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ